ฮ้อนบ่ไอ้
โอ้ยเย็นสู้
เออเอออิหยังไงกัดน้องนี่เบิ่งให้น้องแหน่
โอ้ อยู่ไสเนาะโอ้ตัวมดตัวนี้นะเนาะเพิ่งดูโอ้ยตัวมดนี่ก็ได้เนาะ
โอ้ยโอ้ยไอ้เอ๊ะค่อยๆก็ได้เฮ็ดแห้งได้น้องมีอารมณ์
เอาน้องมีอารมณ์แท้วะ
เออมีอารมณ์แท้แหละ
อ้ายช่วยได้ได้
ช่วยได้แท้บ่
โอ้ช่วยได้แต่บ่เรื่องนี้อ้ายถนัดก็ รับรองว่า ความเจ็บบ่มีมีแต่ความคันและความมันเท่านั้นได้
อีหลีบ่ไอ้สักกะจัดทำไม
เอออีดีละบ่จัดได้ได้
เอ้า มึงมึงเป็นหยังคือมันนอนยิ้มอยู่สิผู้เดียวเป็นบ้าวะบ่
เอ้า ฝันไปวันนี้เนี่ยโอ้ย หาได้ขึ้นมาเป็นความจริงห่ามเอ้ย
ฝันหยัง
โอ้บ่มีหยังดอกบ่มีหยังดอก
มันนอนหยังอยู่นี่ รีบลุกไปแต่งตัวอาบน้ำเขาสิมาลงเบี้ยงนำนี่น่ะ
เรียกอีหยังอีก
เขาสิมาขอน้องสาวข่อยไว้ไว้นี่
น้องสาวเจ้า
เออ
โอ้ย มักไรวะคือมาขี้ใส่ใจกันแท้วะผู้สาวมีเต็มบ้านเต็มเมืองมันคือบ่ไปเอาบ่
ฮะเจ้าว่าหยังเกาะกี้นี่
เฮ้ยบ่มีหยังดอก ค่อยว่าว่าอันแม่นผู้ใดเนาะคือว่าโชคดีที่คืออันได้น้องเฮาไปเป็นเมียหั่นนะ
เว้าดีๆเด้อเว้าเลยรีบลุกไปอาบน้ำเขาสิมาแล้วอย่าให้ข่อยได้มานำอีก
เออ เออเออไปก่อนรถกันเดี๋ยวค่อยติดตามไป แม่นบักใดวะ คือมาขี้ใส่ใจกันแท้วะเอ้ย โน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  โอ้ยตายคักแล้วน้าสาวกู หนานฟักซีซิมุนมื้อนี่แหละ โอ้ย อุกใจได้เนาะ
ไปเอาปุ๋ยน้ำน้าสาวอยู่ในเฮือนน่ะดูเอามาใส่นี่ ต้นงามงาม
ปุยมากบ่
ปุ๋ยยังก็เอามารด
เออโอ้ยเนาะ ป้า น้าสาว สุดยอด เฮ็ดแนวใดนอ เออคิดออกแล้วคิดออกแล้ว เดี๋ยวนะ น้า
เอ้ามันหยังไอ้เขยตกใจเบิด
โอ้ยบ่มีหยังดอกป้าคือว่าใหญ่แท้วะ
ฮะ มันหยังไง
โอ้ยบ่มีหยังดอก
มาหาข้อยดิมีเวียกหยังบ่
เออจะว่าจังสีจังสันนะคือว่าเอื้อยโตน่ะ บอกให้อายนั่น มาเอากับเจ้า
ฮะเอื้อยหั่นวะบอกให้มาเอาข้อย
เออเอื้อยเจ้าเนี่ยบอกมาเอาน่ะ ก็อายก็บ่อยากเฮ็ดหรอกแต่เฮ็ดนั่นแหละเอื้อยจะบอกนี่แต่จำเป็นแหละ เดี๋ยวน้องดีจะว่าจังได
อยู่ไสถามเอื้อยมึงดูมันแม่นจะตัวข้อยบ่
โอ้ยบ่ได้ตัวหรอกบ่เสือถามเอื้อยเจ้ามึงเด้อ แม่มันเจ้าบอกให้ควายมาเอากับอันน้าสาวนี่แม่นบ่
เออเอาให้มันรด
เด้ เห็นบ่เสือเดตี้บัดนี้น่ะ
เออสั่นก็เอาก็เอา เข้ามาทำไม
โอ้มา เด้อฉันอาจจะออกไปหาอันเอื้อยโตกันบึดนึง
แม่นอยู่บ่น้อเอื้อยนี่ก็เนาะอยู่ดีๆก็ให้ อ้ายเขยมาเอานำเฮา เจ้าเป็นบ้าหยังมื้อเช้านี้คือให้อ้ายเขยไปนอนนำกับเฮา
ฮะไม่อย่างก็ผู้ใดบอกไอ้เคยเจ้าไปนอนเจ้า
เอ้าก็เจ้าตั่วบอกให้อ้ายเขยไปนอนนำเฮา แนวเอื้อนถามเจ้าเจ้าก็ว่านอนโลดนอนโลด
โอ้ยหามเงยกูบอกมันไปเอาปุ๋ยน้ำโต ไม่ได้บอกให้มันไปนอนน้ำโต แล้วโตน่ะก็ให้มันนอนน้ำเสือ
เออ ก็ให้นอนแหละเนาะ
จัดการบักฮานี่ก่อนเด้อมึงเด้อเฮ็ดแนวบ่เฮ็ดเนาะ หน้ามามึงนี่มีหน้ามันห้องเพลงอยู่นี่เนาะจะแม่นส่วนดอกซาดหมามึงเอ้ย
แม่หยังอีกแหละค่อยไปเฮ็ดหยังผิดอีกแหละ โอ้นั่งซื่อๆกับผิดบัดนี่
อยู่แก่ใจมื้อเช้านี้กูบอกมึงไปเอาปุ๋ยน้ำน้องสาวกูบ่แม่นกูให้มึงไปเอากับน้องสาวกู
โอ้เจ้าเข้าใจผิดอีหยังที่บ่บ่ได้เฮ็ดหยังได
เข้าใจผิดหยัง บางอย่างนี้น้องสาวกูมาเว้ากับกูกินอยู่ มาต่อแหล เก่งหลายบอกบางนี่หึ มากูตัดทิมซะ นี่ ผู้สาวเต็มบ้านเต็มเมืองมึงบ่เฮ็ดมึงมาเฮ็ดน้องสาวกูมึงมานี่ มานี่
โอ้ ตายแล้วบัดนี้